ไม่จริงๆ เพราะว่าแม้กระทั่งแต่ผมยังคิดอยู่ว่าตกลงแม่เนี่ยป่วยจริงไหม
ก็นั่นน่ะสิแม่ก็ถึงว่า
คือถ้า อย่างแม่กิน
ของโรงพยาบาลแหละมันชัวร์นะ
ยาหมดแล้วแม่ก็ไป ตรวจเลย มันก็ต้องเป็น2 ขีดแต่อันนี้เอ้าขีด
ขีดเดียว
ถ่ายเป็นตัวคลิปมันโอเค ถ่าย คืออะไร
สวัสดีครับ โซเฟอร์ห้าบาท
ข้าวสาร ครับ กลับมาอีกครั้ง ตัวจากโมเสน ตัวหน้าติเป็น
คุณยายฝอย วันนี้ทัวร์สวนะคะวันนี้เราจะไป เป้าหมายคือหาดเจ้าหลาวจันทบุรีแล้วก็รัตนบุรีโฮมสเตย์นะคะทัวร์สวอันนี้เหยื่อยนะคะอันนี้คุณยายฝอยค่ะข้างหลังน้องไมโอนะคะแล้วก็แม่ไก่ตาบรรลือแล้วก็น้องนกค่ะใครเนาะอยู่ข้างหน้าถ่ายหน้าตัวเองหน่อยป๋าเอายื่นไปข้างหน้าอ๋อป๋าคุณพ่อก็มานะคะวันนี้
กว่าจะหลับ ตื่นมา3 ชั่วโมง
มาถึงแล้วนะคะ หาดเจ้าหลาวค่ะ ถึงที่พักแล้ว มีรถกอล์ฟมารับนะคะวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมาก มันดีฟบีช เต็มนะคะ ไมโอจะนั่งรถเหรอครับ ไมโอครับ ไมโอนั่งรถกอล์ฟเหรอ อ้าวเดิน จำมา
ฝืนฝืนฝืน ยิ้มหน่อยครับ
จำมา
ยิ้มหน่อยครับ ยิ้ม
โอ้ครับ โอ้ครับ
โอ้ โอ้ดูย่า
โอ้ครับ
เขาดูแม่เขาพ่อเขา
โอ้มาถึงทะเลแล้วนะครับยิ้มใหญ่เลย โอ้ดีใจไหมครับ
โอ้ถอยแม่ ของที่ส่ง
อ่า
เลยคงนกหมอนลอยเล็บเล็บ
นกนี่คือแบบว่าไม่ห่วงแทบเลย ตัวเลยแทบเลย พวกฉันนอนริมนี้ดีกว่าเดี๋ยวไม่เตียง
จิ้วเลยอ่ะดีใจดีใจดีใจไหมจิ้วหน่อย
ไปเดินน้ำทะเลเนาะ
กลัวเลยกลัวจนสั่นเลย
มาไมโอลงมา ไมโอครับ ไมโอครับ มาอีก เหลือต้องชิมนะ โอ้ยเหยื่อดูคนสิเหยื่อ พูดคนบักหลายหนึ่งคุณ
ง่วงนอนแล้ว
พี่บ้า ไม่โอ้ไม่มองกล้องเลย
ข้างๆหน่อยหนูข้าง
ไปลงอีกยายลงไปอีกนู่น
ไม่มีก็ดูสิ
ๆอ่ะ อ่ะ
น้ำทำไมมันร้อน
เอาแว่นตาใส่หน่อย
ตามน้ำจะยักล้อก้อนเอา ยักไปจิ้ม
โอ้ยพี่พาลูก
เดี๋ยวเสียสายตาหมอน
มันไม่เสีย เป็นแว่นกันแดด
<laughs> เออ
ไม่มันเป็นแว่นกันแดดมันไม่ใช่แว่นสายตา
แว่นกันแดดเด็ก
เออท่านประธานน่ารักจังเลย ท่านประธานไมโอ ยิ้มหน่อย
โอ้ยคุณยายสนุกมาก
ยายไม่ถอดแมส
แล้วก็แมสก็เปียกไปด้วย แล้วน้ำทะเลแบบไทยแมส
มันเข็นไม่ได้
เอาท่านประธานไปนั่งรถไปพ่อ
มันเข็นไม่ได้ มันเปียกแล้ว
แล้วมาลูก
เอาไว้รอไหม มืดแล้วเดี๋ยวลูกร้อง
อ่า
หล่นแล้วคุณ
โอ้
เออ จัดให้สวยงามจัดให้สวยงามจัดให้สวยงาม
พ่อไปเอากระเป๋าตังค์สิ
อุ้ย
คาดเบลคาดเบล
ถ่ายเลยเด้อถ่าย
เออมานี่ครับ
ภาพยืนทางโน้น เออยืนทางโน้นละเอา ไมโอชอบทะเล ไมโอกับคุณยายของเขาเด้อโอ้ถ่ายภาพนิ่งให้คุณแม่หน่อย ภาพนิ่งหรือยัง
ยิ้มมาเนาะไม่โอครับ
ไมโอครับ ไมโอครับ
ได้แล้ว
โอเคไหมได้หลายภาพหรือยัง
ได้หลายภาพเลย
พอเดี๋ยวไมโอเขาจะอยากเล่นน้ำแล้ว
โอ้ ทะเล
ยายนี่ก็
เอ้าก็ให้มันเห็นเป็นทะเลหน่อย
ไปเล่นน้ำเลย เล่นออกคนที่จะจมหาย ขึ้นไปนู้น แล้วลอย โอ้ ได้ถ่ายรูปมา ย้อนแสงไหม เอา
เข้าตาแล้ว จับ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  โอ้ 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 จับจับ
นั่นไมโอเล่นน้ำแล้วครับ
เข้าตาแล้วมันแสบนะ โอ้ เดี๋ยว
ก็เอาไปเก็บที่ ไปนั่น ไปเล่นน้ำกัน
โอ้จ้า โอ้จะมือใส่น้ำไหม
เอ้าหมวกลูกอยู่ไหนเหรอ
พอแล้ว
หมวกอยู่ไหน หมวกอยู่ไหนอุ้ย
พอแล้วไหม พอแล้วไหม
ตึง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 
น้ำ
เนาะมันนั่นเนาะ
เอลครับ
ท่านประธานเท่จ้าท่านประธานเท่จ้า เอ้ยยายอยากหัว
เรียนไมโอ ไม่กินแล้วเหรอ นี่มีแรงแล้วมีแรงแล้ว
ไม่ได้เลย ยังไม่เดินขาคุณเลย ยิ้มหน่อย
ตะวันปิ้งปิ้ง
ยิ้มหน่อย
ไมโอครับตะวันปิ้งปิ้งจมูก
ครับพี่เออ
จมูกโด่งโด่งจับจมูกลูกจมูกโด่งโด่งตะวันปิ้งปิ้ง
ก็จะไม่เห็นนมยายบอก
เออเอาใหม่เอาใหม่โอ้ครับอุ้ยคิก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 
แน่นอนหน่อยค่ะวิดีโอ นะคะ โอเควิดีโอค่ะ วันนี้เรามาทานข้าวเที่ยงที่แหลมสิงห์นะคะ
ร้านแม่สมจิต
สมจิตค่ะ
ครับ
โอ้โห อาหารอลังการมากเลยนะคะ อร่อยถูกปากค่ะ
ครับครับ
อันนี้ร้านครัวแม่สมจิตนะคะ ที่แหลมสิงห์ค่ะ นี่หอยเชลล์ผัดชา แกงส้มไข่ปลาลิ้วกิ่ว ยำไข่แมงดา ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ
ข้าวผัดก็อร่อย
ข้าวผัดก็อร่อยเหรอยายข้าวผัดทะเลกับข้าวผัดปูเนาะอร่อยเนาะ
อร่อยทุกอย่าง
อร่อยไหมคุณยายฝอย
อร่อยมากทอดปลาก็อร่อย
ก้างเยอะเหมือนปลาบ้านเราไหม
ไม่มีก้างเลยออกมาไม่มีก้าง
โอ้ยว่าเป็นปลา ไอโอครับ ห้องเรา8/11นะคะ โอ้อยู่นี่นี่เอง อันนี้เป็นบรรยากาศห้องนอนนะคะ 11 ที่ เปิดห้องน้ำให้คุณแม่หน่อยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ นี่ แล้วก็จะเป็นห้องอาบน้ำ 3ที่เรียงกันเลย นี่ห้องที่1 อันนี้ห้องที่2นี่ห้องที่3อันนี้ไมโอ คุณพ่อคุณแม่นะคะ 3ที่
ตอนลากเมื่อกี้ล่ะแม่
อันนี้ พ่อการกับแม่ออน3ที่ เพราะว่าตัวใหญ่
ไม่โอ้มัน
อันนี้เหยื่อยกับคุณยายฝอย2ที่นะคะ อันนี้แม่ไก่พ่อบรรลือแล้วก็น้องนก3ที่ พอดีเลยนะคะ ห้องเขาสวยงามมากเลย ไมโอดมหำคุณตาแล้วเด้อ
ขวาแม่ขวา
เขาก็จะมี wristband ให้นะคะ หลังจากเราเช็คอินแล้วก็จะมี wristband ให้ทุกคน
เขาบอกว่า
wristband อันนี้โดนน้ำอาบน้ำได้ห้ามหาย เวลาเราไปทานข้าวลงเรืออะไรฟรีทุกอย่างนะคะ
แล้วตรวจลูกสวัสดีค่ะตรวจลูกเราตรวจเมื่อวานที่เราไปนวดแผนไทยมา
เค
เก่งมาก
มือแข็งแกร่งจริงๆ
จะไม่อุ้มของเขา อุ้มหน่อย
เออ
ตรวจแล้วเมื่อวานนี้เขาไปแผนไทยมา
ให้แม่อ้อยอุ้มหน่อย
ความดัน
นั่นแม่อ้อยเขาอุ้มเป็นเขาเลี้ยงหลาน
เนาะเหมือนพี่การอ่ะ
เออ
มีแต่คนใส่แว่นตา
ป้าวันบ๊ายบาย ที่นี่เหรอ
เนี่ยที่พักแบบเนี้ย จริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เช็คหรอกนะเนี่ยอ้อย
ไม่ได้อะไร อันนี้ที่ลงเรือนะคะ รัตนบุรี โอ้โห ดูบรรยากาศเขานะคะ โอ้อลังการเวอร์วังอลังการเวอร์
มีลูกค้ากลุ่มไหนที่มาด้วยกันสี่ท่านไหมครับ สี่ห้าท่านนะครับผม
แม่มาแม่ อยู่ตราดก็ไม่เคยได้มาค่ะ ไม่ได้พักที่นี่เขาไม่ให้เข้าค่ะทานแต่กาแฟแล้วก็กลับค่ะ
อันนี้เพิ่งครั้งแรกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่ได้เข้ามาค่ะ
เรามาดูที่ลงเรือเขานะคะ
มีบุญนะคะเนี่ย
อืม
มีบุญเพราะทุเรียนเกาะช้างนี่แหละ
<laughs> ที่ปูเลเหรอ ที่เราเคยไปเหรอ
ที่ปูเลนั่นแหละใช่ ที่เดียวกันไหม แต่ว่า ถ้าไปบ้านไร้แผ่นดินน่ะมันจะเป็นทะเล
ใช่ใช่
กันสี่ห้าท่านนะครับ แพแรกก็จะออกนะครับเราขออีกสี่ห้าท่านนะครับผม
ไมโอจะลงเรือแล้วนะคะ คุณยายวาน คุณยายอ้อย
ลูกค้ากลุ่มไหนที่มาสี่คนนะครับผม
โอจะลงเรือแล
ขอกลุ่มที่มาสี่คนนะครับ
้ว
มาลงแพแรกนะครับแพเราจะออกแรกเลยนะครับไปก่อนเลยนะครับผม
มีน้ำบริการ โปรดสังเกตกระเป๋านะคะ
เปิดสังเกตนะคะ ข้าวไม่ใช่ข้าวเหนียวนะคะข้าวเจ้านะคะแต่ว่าเหนียวเหมือนข้าวเหนียวค่ะ อร่อยอีกต่างหาก
<laughs>
ให้ได้ไปนั่งด้วยกันเรา เพราะว่าวันไหนตัวเอง
เออเหรอเออเหรอก็บอกให้ถือกล้องก็ถืออย่างเดียวเนี่ยถืออย่างเดียวถือไปรอบๆใส่ให้ถูกนะใส่โอ๊ยไม่ต้องใส่ก็ได้หรอกเพราะว่ามีห่วงยางมาส่วนตัว
บ้า
มีไหมห่วงยางส่วนตัวปกติเราไปไหนเราพกห่วงยางส่วนตัวไปด้วย
เออ ไม่ต้องแล้วนะมั้งมันไม่ได้ผมมั้ง เหรอ
ไปเที่ยวไหนเราไม่ต้องใช้ห่วงยางไงเราพกห่วงยางส่วนตัว
<laughs> ไปนะคะไปนะคะ
โชคดีเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ วันที่ 7วันที่ 7เจอกันใหม่
โอ้ตกเตียงก็ไม่เป็นไรหรอกนี่ตกแบบนี้
อะไรนะ
ที่นอนกลางเลย
เสื้อที่เธอให้ฉันอะ มีหอยด้วย มากับเสื้อ
ก็ตีไม่ถูก ถูกก็ไม่จำใจตี ปูมีขามากมายแต่ทำไมละหัวปูไม่มี ปูมีตาข้างตัวแต่ทำไมละหัวปูไม่มี